สวัสดีครับ ที่นี่ลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะครับ 0897806126 นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับพวกลำโพงของอังกฤษนะครับโซนยุโรปนะครับ อันนี้จะมีมาเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆแล้วครับของพวก B&W หมู่แล้วก็ Monitor Audio นะครับ ตัวนี้เป็น Monitor Audio B4 นะครับ B4 นะครับ ตัวนี้เสียงดีมากครับ Monitor Audio นะครับ สวยครับ ตัวนี้สวยมากครับ ตัวนี้เป็น B&W 685 นะครับ ดอก6นิ้วครึ่งนะครับ 685 B&W ครับ เสียงดีมากครับ ตัวนี้จะเป็น 601 ครับ 601 สวยมากครับ ตัวนี้ลายไม้นะครับ เป็นงานผลิตที่อังกฤษนะครับ ส่วนมากจะเป็นงานผลิตที่อังกฤษ ท่านใดที่ชอบฟังเพลงแบบ bookshelf นะฮะต้อง B&W ครับ B&W เป็นลำโพงที่ ให้เสียงมีมิตินะครับ ฟังแล้วเพราะมากครับทำให้ มีความสุขในการรับฟังเพลงนะครับ เสียงไม่บาดหูนะเสียง นุ่มๆนะครับ ใสๆนะครับเพราะๆดี นะต้อง B&W นะครับ เป็นงานที่ผลิตที่อังกฤษนะครับตัวนี้งานคัดเกรดนะฮะงานคัดเกรด เกรด A เลยนะครับ ตัวนี้เป็นคลิปนะครับยี่ห้อคลิปก็เสียงดีครับ ราคาก็ไม่แพงนะฮะราคาก็จะลดลงมาหน่อยหนึ่งไม่แพงเหมือน B&W นะครับ ตัวนี้เป็น CM5 นะครับ CM5 เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เสียงดีมากครับ ตัวนี้ ลายสวยนะครับ เป็นลายแดงเชอรี่เลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ประดับ บารมีได้เลยครับ ท่านใดที่ ชอบ แบรนด์ ของอังกฤษนะครับ ต้อง B&W ตัวนี้ก็จะเป็น 601S S2 นะครับ S2 นะครับ 601 S2 วันนี้จะ รูปแบบก็จะเปลี่ยนมาหน่อยหนึ่งจะเป็นหัวจรวดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ สีดำนะครับ ผลิตที่อังกฤษครับ เสียงเพราะมากครับ ไม่มีตำหนิครับสวย tweeter โครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 601S3 นะครับ S3 นะครับ ตัวก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ รูปลักษณ์ก็จะสวยแปลกๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นลายไม้นะครับ ตัวนี้ 601S3 นะครับ พวกนี้ เป็นลำโพง high-end นะครับ เป็นลำโพง high-end โทรมาสอบถามได้นะครับ 0897806126 สมาเกี่ยวกับ แนวเสียงอะไรเงี้ยโทรมาสอบถามได้ครับไม่ต้องเกรงใจครับโทรมาถามได้ทุกเวลา ส่วนมากผมจะเน้นลำโพง แบรนด์ยุโรปนะครับ เป็นงานคัดเกรดนะพวกนี้เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆเสียงเดิมๆนะครับ ไม่มีการซ่อมงานนำเข้ามานะครับ ตัวนี้ล่างก็จะเป็น Modern Shot 8 นิ้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวก AVR แล้วก็มี Subwoofer นะครับมี center surround AVR แบรนด์ของญี่ปุ่น Denon พวกนี้ใช้ไฟ 220 ได้นะครับไฟ 220 อย่างยามาฮ่าตัวนี้ก็ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ ดูหนังฟังเพลงก็เพราะนะครับ ด้านนี้ก็จะมี center นะครับ center ของยามาฮ่าซับวูเฟอร์ของยามาฮ่า10 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Klipsch นะครับดอก 8 นิ้วซับวูเฟอร์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น Polk Audio 10 นิ้วนะครับ พวกนี้ซับวูเฟอร์ครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นพวก tower นะครับพวกนี้เป็นงานแคนาดานะครับ ESB Polk Audio Center Wharfedale แล้วก็ Klipsch นะครับ Klipsch tower นะครับ อันนี้ขาตั้งนะครับ ขาตั้งนี้ก็จะเป็น6เสานะครับตัวนี้ น้ำหนักข้างละ20 กิโลนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น Modern Shot นะครับ ดีไซน์สวยครับดีไซน์สวยครับตัวนี้ดีไซน์สวยมากเสียงดีครับ ตัวนี้เป็น Tannoy นะฮะ Tannoy นะครับ ตัวนี้เสียงเพราะมากนะครับดูหนังฟังเพลงได้หมด center นะครับของ Wharfedale นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น AVR นะครับ Onkyo นะครับพวกนี้มีบลูทูธด้วยนะครับใช้ไฟ220พวกนี้ surround นะครับทำ surround ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับหาง่ายครับร้านผมติดถนนใหญ่เลยนะครับลำลูกกาคลอง5นะครับ รถวิ่งผ่านนะครับนี่ถนน4เลนติดถนนเลยนะครับ ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีเลยนะครับ ผ่านบิ๊กซีมาก็เจอร้านผมแล้วห่างประมาณ200 เมตรนะครับชิดซ้ายไว้ขับมาจอด ติดถนนใหญ่หาง่ายครับนี่ตรงนี้ที่จอดรถนะครับเยอะแยะเลยครับที่จอดรถและตรงนี้เป็นโซนอาหาร มีอาหารนั่งทานฟังเพลงเพราะๆได้เลยครับ อันนี้มีเสา อะไรเขาเรียกขาตั้งลำโพงของไม้สักนะตัวนี้ใหญ่มาก อันนี้น่าจะ รับน้ำหนักได้เยอะ ยินดีให้คำปรึกษาและแนะนำได้ครับโทรมาถามได้ครับ 0897806126 นะครับผมสำหรับมือใหม่นะฮะโทรมาถามได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับติดกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆถ้ามีของมาใหม่นะครับขอบคุณมากครับ